สวัสดีครับสวัสดีแฟนๆหวยนะครับช่องหวยเด็ดจัดไปนะครับทุกท่านกันเลยนะครับเนาะก็มาพบกันนะครับสำหรับในที่ในคลิปนี้ซึ่งเลขออกแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับเนาะย้อนไปตั้งแต่ในปี 40 นะครับ 10-20 ปีนะครับเนาะออกแค่ไม่กี่งวดเองนะครับแล้วก็ถ้ามาจับแบบนี้นะครับเข้ามาก็ยังไม่หลุดเลยนะครับสำหรับในที่ในตัวเลขนะครับเนาะมาดูกันนะครับก่อนจะไปรับชมคลิปยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับมาดูนะครับเนาะสำหรับในที่ในคลิปนี้นะครับซึ่งก็จะมีในที่ในของในปี 40 นะครับวันที่1นะครับสิงหาคมปี 40 นะฮะสำหรับในที่ในงวดนั้นนะครับผลออกก็จะเป็นที่ใน 0 5 4 2 7 2 นะครับล่าง 3 1 นะครับแล้วก็จะเป็นงวดก่อนหน้านี้นะครับเอางวดก่อนหน้านี้มาด้วยนะครับจะได้ดูเปรียบเทียบกันนะครับ ว่ามันเป็นช่วงแต่ละช่วงนะครับที่ศูนย์เข้าถัดมาจากออก2 7 2นะครับก็เป็นที่ใน1 5 6 9 6 7นะครับแล้วก็30นะครับอันนี้ก็จะเป็นในที่ของในปี 40 นะครับถัดมาก็จะมีในปี 64 นะครับเนาะไม่ไกลไม่ไกลเลยนะฮะเนาะปี 64นะก็ผลในงวดนั้นนะครับออกไปที่ใน5 0 1 2 7 2นะครับแล้วก็18นะ5 2 7 2นะครับแล้วก็09นะครับงวดก่อนหน้าเป็น3 1 3 2 9 0 3นะครับแล้วก็99นะครับนี่ เท่าที่ ไล่ดูนะครับ มาปึ๊บปึ๊บ50งวดถัดมาของปี 64นะครับเนาะ ลืมเลยถัดมาออกจาก272นี่ก็จะเป็นในที่ใน6 6 8 4 5 7 9นะครับแล้วก็14นะครับนี่แหละก็จะเป็นในที่ในทั้ง3ช่วงนี้นะครับทั้ง3ช่วงนี้นะครับที่ออกมานะครับก็จะเป็นในที่ก็ตั้งแต่ในที่ปี 40 นะครับ มันจะเป็นช่วงที่มันจะมานะครับเนี่ยก็นำ6ในหลักร้อยนะครับ
ปี 40
ก็จะเพิ่ม มา6เพิ่มไปเป็น7ลดมาเป็น5นี่แหละนี่ก็มา7อันนี้เหมือนกันนะครับ2นี่ เพิ่มไปเป็น3ลดมาเป็น1นี่แหละนะครับก็มา3เนี่ย นี่แหละครับ มานี้ก็จับเหมือนกันเลยนะครับเนี่ย หลักร้อยนี่7ก็จะเป็น6 7 8มา7มา8นะครับแล้วก็มาในตรงนี้นะครับหลักร้อยเหมือนกันนะครับ2นี่ก็2เพิ่มแต้มไปแล้วก็ลดแต้มมาก็จะเป็น1 2 3นั่นแหละนะก็มา1เนี่ย ต่อมานะครับในปี66เลยนะก็ต้องดูงวดแรกนี่9 เพิ่มแต้มลดแต้มก็จะ890แสดงว่าในงวดล่าสุดก็ต้องนำ2นี่นะครับก็จะเป็นที่ใน1 2 3นะครับก็มีโอกาสนะครับมาได้เพราะว่าเนี่ย ช่วงงวดนี้มันก็มา2มา2มา1มา2มา1มา2มา0มา3 3มา3มา1แต่ไม่มี2เลยนะครับเนาะงวดนี้หรือจะมาในที่ใน2นะครับเนาะเพราะว่ามันงวดถัดมาจาก272นะครับงวดนี้มันก็มา3แล้วเนาะ แล้วก็มา1แล้วเนาะ เหลือ2นะครับที่ยังไม่มาหรืออาจจะไม่มาเลยนะครับมันก็พอจะมีดูอีกตรงจุดหนึ่งเหมือนกันนะครับจุดนี้ก็ดูในหลักหมื่น นะครับนำในหลักหมื่นก็จะเพิ่มแต้มลดแต้มเหมือนกันนะครับ นี่หลักหมื่นตรงนี้เนาะ นะก็จะได้นะครับในที่ ถ้า0นะก็0เพิ่มแต้มไปก็จะเป็น1ลดแต้มมาก็จะเป็น9 9 0 1ก็มี1นี่ ถ้าจับคู่กันตรงนี้ไม่เข้าคู่กันนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับหลักหมื่นที่5นะครับก็จะเป็น4 5 6มา6นะครับเนาะเนี่ยก็จับคู่กันไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ ต่อมาในปี64เนี่ยหลักหมื่นนะครับ0เนาะเป็น9 0 1ถ้าเพิ่มแต้มลดแต้มก็มา1ก็จับคู่กันได้เนาะ8 1นี่ตรงนี้นี่ ต่อมานะครับนี่เหมือนเดิม0นะก็9 0 1ถ้าจับคู่กันนี่ก็ไม่ได้นะครับเนาะส่วนมากจับคู่กันไม่ติดเลยนะฮะมาดูในปี66นะครับหลักหมื่นเนาะ3นี่ เพิ่มแต้มลดแต้มก็ได้2 3 4นะครับก็มา2เนาะเนี่ยถ้าจับคู่กันไม่ได้เลยนะครับเนาะหรือว่ามันจะเป็นเลขดับนะถ้าเอา2ชุดนี้มาจับคู่กันนะในล่าสุดก็ต้องเป็น2นะครับก็จะเป็น1 2 3นั่นแหละนะมันก็ได้เด่นเนี่ยก็แสดงว่าในงวดนี้ มีแน่นอนนะครับ1 2 3นะครับเนาะก็ยังไงก็ลองนำไปติดนำไปลุ้นไว้ดูแล้วกันนะครับซึ่งก็มันก็มีเลขที่ออกนะครับคล้ายๆกันอยู่เนาะไม่ว่าจะเป็นนะฮะในที่ในเลขออก4 4 1 0 2 2 7นะครับแล้วก็28นะครับลุงว่าทำมาก็เป็นในที่ใน5 6 1 3 3 5นะครับแล้วก็0 3เนี่ย อันนี้เป็น227เนาะอันนี้เป็น272นะนะครับก็มันเป็นช่วงของในปี42นะครับอันนี้ปี42นะ แล้วก็มีในปี54 553นะครับช่วงนั้นนะครับออก ก็จะมีใน2 2 1 5 2 2 7นะครับแล้วก็9 7ถัดมาเป็น3 6 4 2 2 2แล้วก็9 7นะครับนี่แหละ แล้วก็มีในช่วงของในปี63นะครับ63นะครับก็ออกไปในที่ใน589 2 2 7นะครับแล้วก็06แล้วก็จะเป็นที่7 8 1นะครับ4 0 3ล่าง9 4นะครับนี่แหละเนี่ย ถ้าลองจับแบบเนี้ยเหมือนกันนะครับนำหลักร้อยเพิ่มแต้มลดแต้มแล้วก็หลักหมื่นเพิ่มแต้มลดแต้มนะครับเนี่ย2 2 7 2 2 7 2 2 7เนี่ยนะแต่ไม่ใช่272อ่ะมันก็คล้ายๆกันนั่นแหละนะก็ลองนำหลักร้อยนะครับ หลักร้อยเพิ่มแต้มลดแต้มอันนี้เป็น2เนาะ ก็มันก็เป็น2อยู่แล้วเนาะหลักร้อยมันก็จะได้2 3 4เนี่ย2 3 4อย่างวันนี้ก็มา3นะครับอันนี้ก็มา2อันนี้ก็มา3มา4นั่นแหละใช้ด้วยกันได้นะครับเรามาดูเอาในหลักหมื่นเหมือนในตรงนี้เลยนะครับก็จะได้ชุดนี้นะครับหลักหมื่นก็จะเป็นเพิ่มแต้มลดแต้มนะก็จะได้0 0 1 2นะครับก็มา0อันนี้ถ้ามาจับคู่ตรงนี้ก็ได้นะ0 3นี่แหละนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับหลักหมื่นก็จะไปได้0 0 1 2นะครับอันนี้ก็2 2นี่ ถ้ามันออก2 2 7เนี่ยมันจับคู่แบบนี้ได้นะครับเนาะนี่2 2เมื่อกี้ก็0 3ตรงนี้ก็8นะครับ8นะครับก็7 8 9เนาะถ้าลดแต้มเพิ่มแต้มนะครับเนี่ยก็จับคู่ได้9 4นะครับเนาะ เนี่ยแหละนะครับถ้าเลขงวดไหนออก2 2 7นะครับเอาสูตรนี้ไปใช้เลยนะครับแต่ถ้าจับบวกแบบเนี้ยนะครับนั่นแหละมันก็ได้ตัวเด่นเหมือนกันเลยนะครับ1 2 3นะครับติดไว้ในที่ในงวดนี้นะครับเดี๋ยวยังไง1 2 3นี่ติดไว้กับในที่ในเลขไหนนะครับเดี๋ยวยังไงมาดูกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับแต่เท่าที่ดูนะครับ เลขมัน901 9นะครับเลขหลังจากที่ออก272นะครับงวดถัดมามักจะมี901นะครับเนาะลองติด901ไว้นะครับ เนี่ยถัดมาจาก27901นี่อันนี้ก็ติด901ไว้ แล้วก็ติด901ไว้นะครับ นี่227เหมือนกันนะครับก็ติด901ไว้901 901เนี่ยถ้าเนี่ยก็มี9นะครับมา9มา0อันนี้มา9 7 9อันนี้ก็จะเป็น0นะครับติด901ยังไม่พอนะครับแล้วก็ต้องติดไว้ในที่ใน2 3 4นะครับเท่าที่ดูก็มี2 3 4เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ เนี่ยหลังจาก272นะครับ2 3 4 2 3 4นะฮะที่เลขออกแบบนี้คิดอะไรไม่ออกนะครับติด2 3 4แล้วก็901นะครับเนาะ ลองดูด้วยกันนะครับเนาะนี่เลยนะครับ เนี่ย อ่ะนี่แหละนะครับเนี่ย ถัดออกจาก272เนี่ยปึ๊บติด901และ234นะครับถ้าจับคู่กันนี่30มาอยู่เนาะ นี่นะครับแล้วก็ตรงนี้มาไหมเนี่ยมา14เนี่ย ได้อยู่ได้อยู่นะครับถ้าจับแบบนี้นี่ ได้อยู่คืออยู่คืออยู่ครับ14เนี่ยก็มาล่างเหมือนกันเลยนะฮะ เนาะมาล่างเหมือนกันเลย แสดงว่าในงวดเนี้ยเนี่ย จับไว้2ชุดนี้นะฮะอันนี้มาไหมเนี่ย03ก็มาล่าง ได้อยู่นะครับ อันนี้22อันนี้ไม่ได้เนาะ อันนี้22เข้าแค่ตัวเด่นนะฮะแล้วก็ในงวดนี้9 9 4 0 3อันนี้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ9403เนี่ย ก็แสดงว่าในงวดล่าสุดลองดูนะครับลองติดนะครับชุดนี้ไว้นะก็ อันนี้มาในหลักหน่วย หลัก10มาสลับกันหรือเปล่าหลัก10มาแล้วอันนี้จับไว้หน่วยอันนี้ไว้10แล้วกันก็จะเป็น2 3 4 2 3 4 2 3 4นะครับก็จะเป็น2 9 3 9 4 9 2 0 3 0 4 0 2 1 3 1 4 1นะครับชุดนี้เลยนะครับลองติดลองนำไปจับไว้นะก็ลองซื้อไปตรงๆดูนะครับเท่าที่ผ่านๆมาถ้ามันออก272นะครับ มาล่างแล้วนะครับ2งวดงวดนี้ก็หวังว่าจะมาล่างแล้วกันนะครับลองนำไปจับลองนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับใครที่ชื่นชอบก็นำไปจับนำไปติดไว้นะครับใครที่ไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับสำหรับในงวดของวันที่16นะครับ ล่างตรงๆแล้วกันนะครับ หรือใครมีทุนเยอะก็นำไปกลับนะครับวันที่16 มิถุนายนนะครับนี่แหละชุดนี้ 2 9 2 0 2 1 3 9 3 0 3 1 4 9 4 0 4 1นะฮะรู้สึกว่าน่าจะมีเลขดังในนี้นะครับเนาะอ่ะโอเคนะครับเนาะนี่แหละนะครับเลขที่ออก272นะครับหวยออก272นะครับ272 272แล้วก็227 227 227ติด901ไว้แล้วก็234นะครับยังไงก็ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ